กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ผิวขาวราวกับหิมะ ปากแดงเหมือนกลีบกุหลาบ เธอผู้นั้นมีนามว่าสโนไวท์
ปุ๊กปิ๊กโบ จอร์ดวันนี้นะพวกเราจะต้องทำความสะอาดปราสาทหลังนี้ทั้งหมดเลยนะ
ทำไมเราจะต้องทำด้วยอ่ะพี่ฝนสโนไวท์
อ้าวก็ฉันเป็นสโนไวท์นะตามบทเขาบอกว่าให้ฉันทำความสะอาดที่ปราสาทแห่งนี้นะ
โบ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 
แล้วที่สำคัญนะฉันนะนะสามารถเข้าใจภาษาสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าใหญ่แห่งนี้ได้ด้วย
วันนี้มีความสุขจังเลยนะ อืม ฉันเนี่ยสวยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ว่าแต่ว่าถามเจ้ากระจกวิเศษหน่อยดีกว่า กระจกวิเศษออกมาสิ
ออกมาแล้วค่ะ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
เรื่องนี้นะนะปกติแล้วก็เป็นท่านแต่แบบว่าตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่ท่านแล้วล่ะค่ะ
ฮะ ฮะ อะไรกันนะ หมายความว่ายังไงกันน่ะ บอกข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้ากระจกวิเศษ
คือว่าความงามของท่านนั้นเลื่องลือในปัตตภีแต่บัดนี้มีคนที่งามกว่าแล้วล่ะค่ะ
ฮะ ใครกัน
แม่นางคนนั้นที่งามกว่าท่านในตอนนี้ก็คือ
คือ
สโนไวท์ค่ะ
โอ้โห รับไม่ได้ รับไม่ได้ อืม คนสวยเพลีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกพี่โบจอดเหมือนฉันจะมีเรื่องแล้วล่ะ
มีเรื่องแน่นอนเลยล่ะโบ
มาเร็วค่ะโบ
นี่ฉันว่านั่นไง ราชินีโกรธจัดเลย
ก่อนเรื่องอะไรเหรอคะ
หืม โกรธเรื่องอะไรงั้นเหรอเดี๋ยว
คุณแม่คะก่อนเรื่องอะไรงั้นเหรอคะ
เรียกฉันว่าแม่ได้ไง เรียกว่าราชินีสิจ๊ะ
อ๋ออ๋อราชินีผู้ราชอบกดกดเรื่องอะไรเหรอคะ
เธอนี่ ทำไมยิ่งโตยิ่งสวย
ใช่แล้วล่ะค่ะใครๆก็ก็บอกแบบนี้ยิ่งโตยิ่งหนูสวยใหญ่เลย
โมโห
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะคะ
แล้วฉันจะสวยเป็นที่สองได้ยังไง
เราจะให้หนูทำยังไงในเมื่อหนูสวยที่สุดในปัตตภี
เธอก็สวยลดลงสิ
สวยลดลงไม่ได้ทำไงดีพวกเรา
โบโบออกไปจากที่นี่กันเถอะพวกเรา
มาเร็วเข้าเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่กันแล้ว
ขืนอยู่แล้วก็เดี๋ยวต้องมีนายพรานมาจับแน่เลยนะโบ
มาเร็วเข้าโบเออดีนะที่ฉันตอนนี้เล่นบทเป็นสโนไวท์ฉันสามารถฟังเสียงสัตว์ป่าที่อยู่ในนี้แล้วก็ฟังเสียงนายได้ด้วยล่ะโบ
ฉันกำลังจะถามอยู่เลยว่าทำไมเจ้าโบ้พูดได้
ตอนนี้ฉันเป็นสโนไวท์ฉันสามารถแปลภาษาได้
โบโบ
เออ
อ๋อ
เออเออแล้วตอนนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีเออเออ
ถ้าออกมาจากวังก็อดกินไก่ทอดนะสิโบ
งั้นเอาอย่างนี้พวกเราอยู่ในป่าแห่งนี้ไปก่อนก็แล้วกันฉันมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ฮะ นั่นร้านขายน้ำมะนาวอ่ะ
ไม่ใช่ในบทเขาบอกว่าที่นี่จะมีจะมีบ้าน
บ้านเหรอ
ใช่มีบ้านของของของคนตัวเล็กๆ
มีอย่างนั้นจริงด้วยเหรอ
และที่สำคัญนะตอนนี้ที่นี่เขามีไอศครีมให้พวกเรากินด้วยแฮะ
มันแปลกๆอยู่นะ เดินเข้ามาในป่าแล้วมีไอติมให้กินเนี่ย
มาเร็วเข้า
โบ
โอ้โห นี่ไง ฉันเจอบ้านของเหล่าคนตัวเล็กแล้ว
นั่นฮอบบิทหรือไงเนี่ย
นี่ไงมาเร็วเข้า ว้าว บ้านหลังนี้น่ารักจังเลยก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าคะ
อะไรกันนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ นี่ไงเหมือนกับเราอ่านในนิทานเลยนี่เราเจอคนตัวเล็กแล้วจริงด้วยน่ารักชะมัดเลย
คุณเป็นใครนะครับ โอ้ สวยจังเลย เชิญเข้าบ้านก่อนนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะฉันชื่อว่าสโนไวท์หลงทางมาอยู่ในป่าแห่งนี้ดูท่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอมาอาศัยอยู่ในบ้านด้วยก็แล้วกันนะคะ
โอ้ ได้เลยครับ เห็นแก่ความสวย เชิญเลยนะครับ
โดยเฉพาะความสวยของฉันนั้นเลื่องลือในปัตตภีแล้วที่สำคัญนะฉันจะไม่อยู่เปล่าๆฉันจะทำงานบ้านให้กับพวกคุณด้วยนะคะ
ดีจังเลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะต้องออกไปที่เหมืองแล้วนะ
ฮะออกไปที่เหมืองงั้นเหรองั้นไม่ต้องเป็นห่วงในบ้านเดี๋ยวพวกเราจะทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำอาหารเตรียมไว้รอพวกคุณกลับมาก็แล้วกันค่ะ
นี่เธอเขาเป็นใครกันนะ
ใช่เขาเป็นใครกันนะเขามาในบ้านได้ยังไงโอ้แต่แบบว่าเขาสวยจังเลยนะ
ใช่แล้ว เห็นแก่ความสวยให้อยู่บ้านด้วยก็ได้นะ
ขอบใจมากเลยนะ
เขาชื่อว่าสโนไวท์นะครับ เขาจะมาอยู่บ้านเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ใครนะใครจะมาอยู่บ้านเรางั้นเหรอ
คนนี้ไงสโนไวท์แล้วก็เพื่อนของเขา
อ๋อสโนไวท์กับเพื่อนของเขาอ๋อฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วสลิปปี้ตื่นได้แล้ว อ๋อมัวแต่นอนอยู่นั่นแหละตื่นได้แล้ว
<laughs> อะไรกันเหรอ
ตอนนี้มีคุณสโนไวท์เขาเข้ามาในบ้านเราตามหนังสือนิทานเขาบอกว่าให้เขาอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะ
ดีจังเลยนะ
ขอบใจมากเลยนะทุกคนงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะฉันจะทำงานบ้านทำอาหารให้ทุกคนตอนที่กลับมาจะต้องมีความสุขสนุกสนานแล้วก็อิ่มอร่อยทุกคนแน่นอนจ้ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราจะออกไปทำงานนะครับ พวกเราอยู่ในเหมืองนะ
เออพวกเราจะออกไปทำงานคุณสโนไวท์จะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าให้ใครเข้าบ้าน
ฮะ แล้วมีถุงนอนผมอยู่สามารถเอามานอนได้นะครับ
ขอบใจมากเลยนะ
บูบูบู
โบโบนายคิดว่าอะไรนะฉันลืมไปแล้ว
ผมบอกว่ามีแต่ผักก็อยากกินไก่มั่งจังเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันทอดไก่ให้ก็แล้วกันนะโบ
บูบู
เดี๋ยวพวกเราจะออกไปทำงานแล้วนะครับ
อืม เนี่ยเราจะเตรียมพวกของอุปกรณ์ออกไปนะ พวกเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะเกียง
ตะเกียงกับไฟฉายอ่ะ
ย้ายใครเข้ามาในบ้านนะครับคุณสโนไวท์
ต้องระวังด้วยนะครับ
กลางดึกคืนนั่นเอง
เออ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 ฉันรู้มาว่าสโนไวท์มาแอบอยู่ที่นี่กะล็อกก๊อกแก๊ก
เฮ้ยอะไรอะไรก่อน พวกเรากลางคืนแล้วมีใครเข้ามาในบ้านเราน่ะ
โอ้โอ้โอ้ยาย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 มาขายของจ้ะ
ใครมาเคาะประตูงั้นเหรอคะ
โอ้มาแล้วสินะ โอ้แม่หนูสวยจังเลยยายมาขายของอะเนาะ
อ๋อ เพราะใครๆเขาก็บอกว่าหนูสวยทั้งนั้นแหละค่ะสวยมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไหนจำไม่ได้แล้ว
โอ้โห สวยมากเลย นี่นี่วันนี้ยายเหลือแอปเปิลอยู่ลูกหนึ่งพอดีเลยไม่ขายแล้วเห็นแก่ความสวย ยายจะยกแอปเปิลอร่อยอร่อยลูกนี้ให้ไปรับประทานนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะคุณยายใจดีจังเลย
ฉันว่าคุณยายนี่คุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ
สโนไวท์ครับจอร์จคิดว่าตอนนี้นะครับพวกเราไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้านะครับ
แต่ว่ายายไม่ใช่คนแปลกหน้าถึงหน้าตาของยายเนี่ยจะไม่สวยเหมือนเก่าแล้วแต่ยายก็เป็นคนดีนะจ๊ะ
แต่ว่าจอร์จได้กินอะไรบางอย่างอันตรายมากเลยนะครับ
อ๋อ ยายมีนี่มาด้วยน้ำหอมกลิ่นหอมใหม่เนี่ยจ้ะ
อืม อืม อืมอืมจอร์จอย่าพึ่งนะเออเออเออฉันว่าคุณยายน่าจะเป็นคนดีแต่แบบว่า <coughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ฉันอุตส่าห์เป็นคนดีอยู่ต้องนานเหนื่อยชะมัดไปแล้ว
ทำยังไงดีล่ะครับดูสิ
เออ โบ
จอร์จเตือนแล้วไม่ยอมฝากไปรับของจากคนแปลกหน้าแบบนี้พวกเราจะต้องไปตามหาเจ้าชาย
นี่เจ้าชายครับคือว่ามีปัญหาแล้วล่ะครับ
ทำไมเรื่องมันดำเนินเร็วจังเลยเราพูดไม่ทัน
ฮะมีปัญหาอะไรอะครับผมกำลังฝึกเล่นเปียโนอยู่เนี่ย
คือว่าตอนนี้นะคะสโนไวท์เขานอนหลับอยู่
สโนไวท์คือใครครับอะ
สโนไวท์ก็คือเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในปัตตภีเออเขานอนหลับอยู่เพราะกินแอปเปิ้ล
หมายความว่าไงกินแอปเปิลแล้วนอนหลับนะ
เออกินแอปเปิ้ลแล้วไม่ล้างก่อนกินน่ะ
อ๋อแย่แล้วมหาดเล็กเตรียมของเร็วเข้า
เออทำยังไงกันดีแล้วพวกเราเออสโนไวท์จะฟื้นหรือเปล่าเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมสโนไวท์มานอนอยู่ที่บ้านฉันได้เนี่ย
นี่เลยนะครับ
นี่มันคืออะไรอะครับ
อ๋อมันคือยาชนิดหนึ่งครับผม
สโนไวท์ยังไม่ตื่นงั้นกินเลยนะครับ
โอ้โหกินแล้วชื่นใจจังเลย
อ๋อมีน้ำผลไม้ผสมอยู่ด้วย
ฮะอะไรอะไรก่อนโอ้น้ำผลไม้อันนี้อร่อยชะมัดเออ ใครมาปลุกฉันให้ตื่นเนี่ย
ผมเองครับผมเป็นเจ้าชาย
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันกำลังฝันอยู่เลยว่ามีเจ้าชายมาช่วยฉันจากแอปเปิลแอปเปิลติดคอ
แอปเปิลติดคองั้นเหรอครับ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเวลากินอะไรเข้าไปต้องระวังให้ดีนะคะ
ใช่แล้วต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับใช่ที่ไหน นั่นนะสิคราวหลังเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าไปรับของคนแปลกหน้าไม่ดีรู้เปล่า
ในที่สุดสโนไวท์ก็ฟื้นคืนชีพมาแล้วดีใจจังเลยพวกเรา
นิทานเรื่องนี้ก็จบลงอย่างมีความสุขสมบูรณ์